สวัสดีครับ คลิปนี้เรายังปลูกกันต่อนะครับ เป็นเจ้ามดตัดใบยักษ์นะครับ ตัวตึงสายการ ผมใช้มันตีลิ้นอยู่นะจ๊ะ ลิ้นจ๋า นี่ทำ mark ไว้นะครับ นี่ ใช่ป่ะ นี่ ผมมาตีลิ้นอยู่นะครับ ผมเล่นสายยิงนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพดาวให้กับมดสายอื่น นะ นี่ขนาดไม่ได้อัพดาวนะ มันก็โจมตี skill มัน 121 นะครับ นะเป็นมดตัดใบยักษ์อ่ะมดตัดใบยักษ์เรียกผิด เป็นมดที่ได้มาจากเกาะแรกเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ มีปลุก มาดูซิ ปลุกก็ได้อะไรเพิ่มเติม นะครับ มดกาด มาดู skill กันก่อนดีกว่า นะครับ อ้าว <laughs> ยังแดงอยู่ ผมยัง เผาหอกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ คืนนี้ถึงเช้าเลยครับ แต่อาจจะหลับไปก่อนนะ ก็ระหว่างรอ <laughs> หอ สุกนะครับ <laughs> เผาจนสุก <laughs> ก็มาคุยกันเรื่องของ skill มดตัดใบยักษ์กันดีกว่า skill ที่1ครับ ปกครอง3นะครับ เพิ่มจำนวนมด ทหารในกองทัพ เหมือนกันหมดทุกมดนะครับ skill ที่2นะครับ เป็น skill การต่อสู้นะครับ ชื่อการโจมตีร้ายแรงต่อเนื่อง <laughs> สุ่ม1ทีมศัตรูที่อยู่ในระยะมีผลนะครับ ช่วงระยะมีผลคือ5นั่นหมายความว่ามันอยู่แถวหลังสุดของเรา แถวล่างเลยนะ มันก็ยังสามารถโจมตีถึงแถวหลังสุดของศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่คลิปช่วงระยะมีผลให้นะ การเตรียมรอบหนึ่ง ต้องเสียรอบแรกไปนะครับ ในการเตรียมรอบเตรียมทัพอะนะครับ เพราะนั้นมันอยู่แถวหน้าไม่ดี เพราะ skill นี้ไม่ได้ออก และถ้ามันตายก่อน skill จะไม่ได้ออกอีกเลย นะครับ เอามันไว้อยู่แถวหลังก็ดีแล้ว แถว2หรือแถว3ก็ได้นะครับ อย่างที่ตีเล่นเมื่อกี้ผมเอาไว้แถว3เข้าใจป่ะ แต่เล่นไม่ตอบโต้เราอยู่แล้วนะ โอกาส 80% ถือว่าสูง โอกาสสูงครับ โอกาสสูง สูงมากเลย 80% นะครับ สร้างการโจมตีต่อขบวนเล็กศัตรู3ครั้ง 3 ครั้งนะ เป้าเดียว 1 ทีม แต่ตบ3ดอก ปับ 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 นี่ ทุกครั้ง ที่กำหนดเป้าหมายอย่างอิสระ อ้าว เดี๋ยวแล้วทำไมไม่บอกว่าสุ่ม3ทีมอ่ะ ใช่เปล่า และสร้างความเสียหาย 120% 240% 480% ตามลำดับ ความเข้าใจผมคือทัพเดียวนะตบ3ครั้ง แต่ทำไมถึงไม่ขึ้นว่า เพราะว่าแต่3ครั้งไม่เท่ากันนะครับ เฮ้ย ถือว่าโหด ถือว่าโหดเลย ต่อไป skill ที่3นะครับ เป็น Passive Skill ก็คือ ให้ผลทันทีนะครับไม่ต้องรอ skill ออกหรือไม่ออกนะครับ การป้องกันขั้นสูงก็คือจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับมดกาดในขบวนตัวเองนะในขบวนตัวเองนะครับ 43% นะครับแล้วก็ skill ที่4การโจมตีขั้นสูงนะครับให้กับขบวนเล็กของตัวเองนะครับ เพิ่มการโจมตี 43% นะครับ skill ที่5เป็น skill การต่อสู้นะครับทีมทั้งหมดในขบวน ชื่อ skill ว่ายิ่งต่อสู้ยิ่งกล้าหาญ <laughs> เข้าใจแปลความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill ที่เกิด ของขบวนที่มดพิเศษอยู่เพิ่มขึ้น 10% เอฟเฟกต์นี้ทับซ้อนกันได้1ครั้งแต่ละรอบ สูงสุดที่ซับซ้อนกันได้ถึง 80% ก็คือรอบละ 10% 8 รอบก็ 80% นะครับ ให้กับทีมทั้งหมดเลย เน้นมดกาดด้วย นะครับถ้าพกมดอื่นเป็นทัพผสมไม่มีผลนะครับ ถ้าทัพนั้นมีมดกาดอยู่ skill นี้ให้ผลด้วยนะครับ เพิ่มความเสียหายของ skill ซ้อนทับได้ passive skill ก็คือส่งผลทันที นะครับส่งผลทันที โอ้ ให้เพื่อนด้วย skill ที่6ผู้นำอาณาจักรครับ นะจะ ป้องกันการโจมตีของมดกาด 15% ชีวิตมดกาดเพิ่มขึ้น 22% แล้วก็ เพิ่ม limit ปกครอง3ก็คือเพิ่มจำนวนมดทหารนะครับ 250% 1 กับ 6 จะเพิ่มมดทหารนะครับ อัพให้สุดไว้ก่อนนะ อัพวันพฤหัสชั่วโมงคู่ <laughs> skill ที่7ครับครีมฟันหยักนะครับให้กับทีมทั้งหมดในขบวนนะครับ การโจมตีของมดกาดเพิ่มขึ้น 43% แต่ต้องเป็นมดกาดนะ <laughs> ถ้าเป็นมดอื่นอันนี้ก็ไม่ buff ให้นะครับเป็น passive skill เหมือนกันนะครับ passive คือให้ผลเลยส่งผลเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาลุ้นว่าจะออกกี่เปอร์เซ็นต์มันได้ผลทันที skill ที่8ครับ เป็น skill การต่อสู้นะครับชื่อว่าผู้นำการต่อสู้สุ่ม2ทีมศัตรูในระยะมีผลนะครับ การโจมตี มดกาดของขบวนเล็กที่มดพิเศษอยู่เพิ่มขึ้น 10% สร้างความเสียหาย 100% ให้กับขบวนเล็ก2ขบวนศัตรูแบบสุ่มในแต่ละรอบ ยังไงวะ Passive Skill อ่ะ แล้วสุ่ม 2 ทีมโดนแน่ๆ แต่ว่ามันก็เลยจะเบาหน่อยนะครับ ความเสียหายแค่ 100% แต่ว่า 2 ทีม เฮ้ย โหดอยู่ครับ โหดอยู่ครับ โอ้ เป็น Passive Skill เพียบเลยอะ ตัวตึงสายกาดครับ เอ้า ถ้าปลุก ตื่นแล้วจะเป็นยังไง กัดด้วยความโกรธ นี่ มดตัดใบยักษ์สร้างความเสียหาย 10% และเป้าหมายความเสียหายของ skill ที่ 8 จะกลายเป็นขบวนเล็กทั้งหมดของศัตรู skill ที่ 8 ตบหมู่ เข้าใจป่ะ จากตอนแรกสุ่มแค่ 2 ตอนนี้ตบ 3 ทับ โดน ท่วนทั่ว ทั้งหมู่คณะครับ โดนแน่ๆ 100% ทั้ง 3 ขบวนนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่โดนแน่ๆ นะครับ แล้วก็การโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10% ด้วยอยู่แล้วนะครับ ใน skill โอเค ปลดล็อกเมื่อถึงเลเวล 10 โอกาสของ skill ที่ 2 บวกอีก 5% ฮะ skill ที่ 2 มัน 80 แล้วนะ บวกอีก 5 เหรอ เฮ้ย สนใจเว้ย เดี๋ยวนะ ดูยังไงได้ อ๋อ ยังบวกแค่ 5% เป็น 85% แม่นึกว่าจะ บวกอีก บวกอีก บวกอีกนะครับ ถ้าปลดล็อกเมื่อถึงเลเวล 20 ใน รอบแรก 3 ผลของ skill ที่ 5 จะเพิ่มเป็น 2 เท่า อะไรวะ 3 ผลของ skill ที่ 5 ในรอบแรก รอบต่อสู้รอบแรก skill ที่ 5 อะไรอ่ะ 3 ผลคืออะไรวะ นี่ skill ที่ 5 passive 10% เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ 3 ผลคืออะไรวะ เป็น 2 เท่า เป็น 2 เท่า แต่คำว่า 3 ผลคืออะไร เดี๋ยวบอกว่าทั้ง 3 ทัพของเราเลยนะ เอ้ย เอ้ย อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ แต่น่าสนใจ เป็น โอ้โห เป็นตัวตึงที่น่าสนใจเลยนะครับ โอ้โห หรือจะมาเล่นสายกาดี อัพดาวได้ไหม โอ้ย เปลือกมดก็เยอะด้วย <laughs> เปลือกมดเยอะด้วย เอ้ย น่าสนใจครับ กาดก็ใกล้เต็มแล้วด้วย กาดก็ใกล้เต็มแล้วด้วย วิวัฒน์นะ วิวัฒน์นะ เหลืออีกน้อยหนึ่ง <laughs> เหลือ6กับ1นะครับน่าจะ 2-3 สัปดาห์ <laughs> ไม่ถึงเดือนละ นะ อ่ะ โอเค ตึงตึงตึง ตัวนี้ เน้น ครบเครื่องทั้งโจมตี ตุ่นลิ้นแล้วก็โจมตี รังนะต้องตีคนตีลิ้นระวังกันเถอะ นะครับพูดกันง่ายๆก็ตีคนตีลิ้นได้หมด นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวอาจจะเป็นทัพรอง เดี๋ยวผมอัพมดทหารที่เป็นมดกาด T10 ก่อน T10 บูทก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอามาลุย เอามาใช้เป็นทัพรองได้เลยทัพ2ทัพ3ได้ นะน่าสนใจน่าสนใจ มี skill passive เยอะ คือออกชัวร์ๆนะครับแล้วถ้าเปิดถ้าปลุกแล้วเนี่ย เพิ่มโอกาสอีก นะครับถ้าปลุกก็เพิ่มโอกาสอีกโอ้จะโหดไปไหน ถ้ามันเต็มมันจะบอกไหม เรายังไม่ได้ปลดล็อกอะเนาะ skill เต็มคืออันนี้ นี่ถ้าเต็ม ความเสียหาย 25% โอเค เพิ่มความเสียหายจาก 10 เป็น 25% แต่ว่า อันนี้ไม่ได้ปลดล็อกเนาะ น่าจะ 5% เท่าเดิม โอเค 80 เป็น 85 ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ เพราะมันปลุกทีหนึ่งมันอัพให้ 3-4 อย่างเลยอะ <laughs> อ่ะ น่าใช้เอางี้ดีกว่า อย่าเพิ่งไปย่อยทั้งหมดนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวตึงที่น่าใช้งาน ใครเล่นสายกาด ตัวนี้ปลุกซะ บอกไว้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบ กดไลค์ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคลิปหน้ามดทองนะครับกดติดตามกันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ามดทองนะครับ